สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบการจัดซื้อจัดหาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ระบบการจัดซื้อจัดหาด้วยอิเล็กทรอนิกส์ คือระบบการจัดจ้างออนไลน์หรือ e-procurement คือระบบจัดซื้อจัดจ้างที่มีการกำหนดเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ให้กระบวนการการจัดซื้อจัดจ้างมีประสิทธิภาพ สะดวกรวดเร็ว และมีความถูกต้องของข้อมูลมากยิ่งขึ้น โดยขั้นตอนต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากระบบการจัดซื้อจัดจ้างออนไลน์
ข้อดี หนึ่ง เกิดความโปร่งใสมากขึ้น ช่วยลดปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน เนื่องจากระบบการจัดซื้อแบบ e-procurement นั้น มีการเก็บข้อมูลการจัดซื้อไว้เป็นลายลักษณ์อักษรในทุกขั้นตอนอย่างละเอียด และจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ง่าย สอง สะดวกรวดเร็วเมื่อมี e-procurement เป็นเครื่องมือมาช่วยในการทำงานในด้านเก็บและสืบค้นข้อมูล ก็จะช่วยให้การทำงานสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสรรหาบริษัทที่เป็นผู้ขาย การเปรียบเทียบราคาสินค้า การติดตามผลซื้อขายก็สามารถทำได้ง่าย ประหยัดเวลาช่วยลดความยุ่งยากในการรวบรวมข้อมูลและทำงานเอกสารแบบเดิมๆ
สาม ลดความผิดพลาด ระบบการจัดซื้อออนไลน์นั้น นอกจากเพิ่มความรวดเร็วในการทำงานดังที่กล่าวไปแล้ว ยังช่วยลดความผิดพลาดจากการทำเอกสารไปได้มาก เนื่องจากคำสั่งซื้อต่างๆ จะมีระบบช่วยดำเนินการอัตโนมัติ ทำให้ปัญหาจุกจิกที่อาจเกิดขึ้นจากการกรอกข้อมูลผิดพลาดนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัด สี่ ปรับปรุงระบบการทำงาน ระบบ e-procurement นั้นไม่ได้เพียงช่วยให้การทำงานของทุกคนที่เกี่ยวข้องสะดวกรวดเร็วขึ้น แต่หากผู้บริหารนำข้อมูลที่มีมามาวิเคราะห์ดีๆแล้ว จะสามารถมองเห็นภาพรวมและเข้าใจได้ว่า องค์กรของตัวเองต้องการอะไร ยังขาดอุปกรณ์อะไรที่สำคัญอีกบ้าง มีสิ่งใดที่ควรแก้ไขปรับปรุง เพื่อให้การจัดซื้อมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นำไปสู่แผนกลยุทธ์ที่ดี ซึ่งจะช่วยพัฒนาองค์กรให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว
ข้อเสียของ อีโพรเคียวเมนต์ เป็นระบบการจัดซื้อจัดจ้างระบบใหม่ที่ต้องนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ และมีขบวนการการดำเนินการหลายขั้นตอน ซึ่งเป็นการยากต่อการทำความเข้าใจ ระบบยังมีช่องว่างให้เข้าใจว่าสามารถทำการทุจริตได้ ทำให้ระบบนี้ไม่เป็นที่น่าเชื่อถือเท่าที่ควร ไม่เหมาะกับการจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์และงานขนาดเล็ก หรืองบประมาณน้อย เพราะจะทำให้การจัดซื้อจัดจ้างไม่เป็นแนวทางเดียวกัน
ต่อไปเราจะยกตัวอย่างของบริษัท Office Mate นะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
วันนี้ผมมีคำใหม่มาเล่าให้ฟังนะครับ e-procurement นี่ระบบการสั่งซื้อออนไลน์สำหรับองค์กร มันคืออะไรล่ะครับ และมันทำให้องค์กรสะดวกสบายขึ้นขนาดไหน วันนี้เราจะแบไต๋ระบบ Office Mate e-procurement ไปด้วยกันเลย Office Mate e-procurement เป็นกระบวนการการจัดซื้อจัดจ้างออนไลน์นะครับดำเนินการผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลย โอ้โห สะดวกสบายใช้งานง่าย เพราะว่าสามารถออกแบบหน้าตาการใช้งานเนี่ยให้เข้ากับองค์กรแต่ละองค์กรได้ และที่สำคัญนะครับ มันจะไปเชื่อมกับระบบฐานข้อมูลขององค์กรได้ โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมในเครื่องฝั่งผู้ใช้งานเลยนะทำงานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นี่แหละครับ จะ Mac หรือ พี ซี นะครับ สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตก็สามารถใช้งานได้ทุกเบราว์เซอร์เลยครับ ถ้าคุณผู้ชมเป็นฝ่ายจัดซื้อขององค์กรเหมือนผมในวันนี้ นี่คุณผู้ชมสามารถจะกำหนดการใช้งานในระบบ Office Mate e-procurement ได้ด้วยตัวคุณเองเลยครับ จะกำหนดรายการสินค้านะครับว่าพนักงานองค์กรจะเห็นตัวไหนบ้าง รวมไปถึงกำหนดจำนวนผู้ใช้ในระบบก็สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ขั้นตอนการสั่งซื้อขั้นตอนการอนุมัติตรงนี้ทำง่ายมากๆเลยทีเดียว แถมที่สำคัญตรวจสอบการสั่งซื้อได้ทุกขั้นตอนด้วยครับ จุดเด่นสำคัญของระบบนะครับคือผู้ใช้สามารถใช้งานได้ทุกที่ ขอเพียงแต่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้ามา แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ทาง Office Mate เนี่ยทำการ set up ระบบไว้ให้นะครับ เพียงเท่านี้แหละครับ คุณจะได้มีเว็บไซต์เอาไว้สั่งซื้ออุปกรณ์สำนักงานสำหรับองค์กรคุณได้ทันทีเลย คุณจะมั่นใจได้ด้วยนะครับว่าคุณจะได้รับสินค้าตรงตามกำหนด เนื่องจากว่าระบบเนี่ยจะมีการส่งอัปเดตสถานะของใบสั่งซื้อสินค้าที่เรียกว่าใบ พี โอ นี่แหละครับมาจากอีเมลครับบอกหมดเลยว่าปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว แล้วคุณจะได้รับสินค้าตรงตามกำหนดเวลาครับ และจากที่ผมดูอยู่ตอนนี้นะครับระบบยังเพิ่มฟีเจอร์ที่เรียกว่า My Catalog โอ้โหอันนี้ดีมากเลย จะสามารถให้คุณเก็บรายการสินค้าที่สั่งบ่อยๆ สั่งเป็นประจำให้มาสั่งซ้ำอีกได้โดยที่ไม่ต้องไปควานหาใน e-catalog ใหญ่ครับขั้นตอนการเข้าใช้งานในระบบก็ง่ายมากๆครับเริ่มด้วยประการแรก requester หรือผู้อยากสั่งซื้อสินค้าก็เข้าไปเลือกสินค้าที่ต้องการ สร้างใบขอซื้อครับที่เรียกว่า purchase requisition หรือใบ พี อาร์ จากนั้นครับขั้นตอนที่สอง approver ก็เข้าระบบมาเพื่อทำการอนุมัติใบขอซื้อหรือใบ พี อาร์ เพื่อให้กลายเป็นใบ พี โอ ในระบบนั่นเอง หลังจากนั้นขั้นตอนที่สามครับ Office Mate ดำเนินการจัดส่งสินค้าตามใบสั่งซื้อนั่นเลย เพียง สาม ขั้นตอนในการสั่งซื้อครับ คุณก็สามารถลดอะไรต่างๆให้องค์กรได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลดความยุ่งยาก ลดเวลาการทำงานฝ่ายจัดซื้อ ลดความผิดพลาดในด้านการทำงานด้วยเอกสารและยังลดปริมาณการสั่งซื้อนอกระบบ ความโปร่งใสเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรต้องการนะครับ และที่สำคัญครับ ลดค่าใช้จ่ายแฝงที่คุณมองไม่เห็น เช่น ค่าโทรศัพท์ ค่าส่งแฟกซ์หรือค่าเดินทาง โอ้ เสียเวลาครับ สั่งซื้อออนไลน์แบบนี้ดีครับ เพราะสั่งซื้อได้ทุกที่ทุกเวลา และทำได้เรื่อยๆเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้นะครับ ส่งในวันทำการถัดไป และตรวจสอบการสั่งซื้อได้ทุกขั้นตอนด้วยครับ ที่สำคัญ Office Mate มีนโยบายประกันความพึงพอใจของสินค้าครับสั่งมาแล้วสินค้าทุกชิ้น ไม่พอใจสามารถเปลี่ยนได้ใน สามสิบ วัน คุณผู้ชมครับ Office Mate e-procurement ระบบนี้สมัครได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ประหยัดไปได้เยอะเลยครับ นโยบายนี้ดีมากเลยสำหรับลูกค้า Office Mate e-procurement ทุกราย จะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาแนะนำบริการเพิ่มเติมตลอดการใช้งานอีก คุณผู้ชมครับ ไม่ต้องเสียเวลาขับรถ ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน ประหยัดการเดินทาง หยุดการโทรศัพท์ ไม่ต้องใช้ส่งแฟกซ์กันอีก นี่แหละครับ คือบริการที่น่าสนใจมากจาก Office Mate e-procurement
Office Mate เป็นกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างออนไลน์ สามารถเชื่อมฐานข้อมูลโดยที่ไม่ต้องล็อกอินนะครับ และยังสามารถใช้ผ่านทางโทรศัพท์ได้ด้วย สามารถกำหนดรายการสินค้าต่างๆ สามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน และยังใช้ได้ทุกที่นะครับ และมีการกำหนดการจัดส่งได้อย่างตรงเวลานะครับ เมื่อเราสั่งซื้อจะมีใบ พี โอ มาที่ทางอีเมลนะครับ ช่วยลดความยุ่งยากในการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ลดข้อผิดพลาดอีกด้วย และยังช่วยลดปริมาณการจัดซื้อนอกระบบครับ เพิ่มความโปร่งใส ลดค่าใช้จ่ายที่แฝง เช่น ค่าโทรศัพท์ ค่าเน็ต อื่นๆครับ
ขั้นตอนการสั่งซื้อ หนึ่ง เลือกสินค้า สั่งซื้อ และระบบจะสร้างใบคำสั่งซื้อ หรือใบขอซื้อสินค้า สอง เข้าระบบเพื่อทำการอนุมัติจากใบขอสั่งซื้อเป็นใบสั่งซื้อในระบบ สาม ตัวระบบจะดำเนินการจัดส่งตามใบคำสั่งซื้อของลูกค้า
ความโปร่งใสการตรวจสอบได้ track and trace ได้นะครับทำให้ทีมงานผมในส่วนกลางเนี่ยนะครับสามารถ track and trace จากระบบ e-procurement เนี่ยได้แล้วก็ real time ด้วยนะครับ
มัน save เรื่องเวลาเราอะค่ะ รู้สึกว่าเวลาในการสั่งซื้ออะมันจะค่อนข้างกระชับ
ก็คงเป็นในด้านของ report ในการ track and trace นะครับการลดใช้ cash ในระบบทำให้ส่วนกลางสามารถ control ได้
เราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ แล้วก็สามารถที่จะไปเลือกรายการที่เราเคยสั่งซื้อค่ะ กลับมาใช้ใหม่ได้ ก็การบริการนะคะการ service ต่างๆ ที่ผ่านระบบอ่ะมันรวดเร็ว เราสามารถเลือกเข้าเอ่อเลือกรายการสินค้าเองได้นะคะ แล้วก็เหมือนถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวสินค้าอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถทำได้แบบ ไม่ไม่ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่เขาเอ่อทำการแก้ไขให้
ชัดๆเลยในแง่ของ track and trace นะครับในการลดการใช้ cash ในระบบนะครับในการควบคุมอนุมัติจากส่วนกลางโดยเฉพาะการ remote site ต่างๆเนี่ยนะครับก็ลดระบบ paper ได้เยอะนะครับแล้วก็ความครบวงจรของ Office Mate
การนำมาประยุกต์กับธุรกิจของเรา หนึ่ง การสั่งซื้อออนไลน์ คุณสามารถใช้ระบบออเดอร์ออนไลน์ในการสั่งกาแฟและวัตถุดิบอื่น ๆ ที่คุณต้องการผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน โดยไม่ต้องมาที่ร้านและประหยัดเวลาของลูกค้า สอง การจัดการสต็อก ใช้ระบบการจัดการสต็อกออนไลน์ เพื่อติดตามวัตถุดิบและสินค้าในร้านของคุณ โดยเฉพาะกาแฟที่มีในคลังเพื่อปรับปรุงการจัดจำหน่าย สาม การจัดการจัดส่ง ใช้ระบบออเดอร์และการจัดส่งออนไลน์ เพื่อควบคุมการจัดส่งสินค้าถึงร้านของคุณและลูกค้า สี่ การจัดการบัญชี ใช้ซอฟต์แวร์บัญชีออนไลน์เพื่อติดตามรายรับรายจ่ายของร้านค้า และการจัดการบัญชีอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า การสื่อสาร ใช้อีเมลหรือแพลตฟอร์มการสื่อสารออนไลน์ เพื่อติดต่อกับผู้จัดจำหน่ายและลูกค้า เพื่อสั่งซื้อหรือแจ้งเรื่องต่างๆ หก การติดตามและการรีวิว ใช้สื่อออนไลน์และสังคมออนไลน์ เพื่อติดตามความพึงพอใจของลูกค้า และรับข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงคุณภาพและบริการของร้านค้า สมาชิกกลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย